การส่งออกสินค้าไปต่างประเทศไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย ถ้าเรารู้วิธี สิ่งที่ไม่ยากเพราะอะไร เพราะว่ามันก็มีคนที่ทำเรื่องนี้ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย อย่างลูกค้าไทยที่ทำธุรกิจส่งออกสินค้าไปต่างประเทศเนี่ยก็สามารถสร้างงานสร้างเงินได้เป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยจนตั้งตัวตั้งแบบว่าเป็นมหาเศรษฐีได้เลยภายในเวลาเพียงแค่สั้นๆน่ะสามารถที่จะเติบโตได้เร็วมากเพียงแค่การส่งออกสินค้าไปต่างประเทศเนี่ยแหละ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่บอกว่าไม่ยาก เพราะว่ามันมีคนทำสำเร็จแล้ว แต่คำที่บอกว่าไม่ง่าย มันก็มีเหมือนกันที่คนทำแล้วแล้วแป๊กเราไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นจึงเรียกว่าไม่ง่าย แต่การที่จะทำให้ธุรกิจส่งออกสินค้าไปต่างประเทศเนี่ยทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการมีความรู้ก่อน มีความรู้ในการที่เราจะสามารถส่งออกไปสินค้าต่างประเทศ มันจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้าง คือปัจจุบันนี้พี่ไทยเองก็ทำโรงงานผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริมเนาะส่งออกสินค้าไปมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกแล้วนะตอนนี้ซึ่งมีสินค้าเนี่ยมากกว่า 4,000 รายการ ซึ่งลูกค้าต่างๆเขาก็เอาสินค้าอาหารเสริมเอาเครื่องสำอางเนี่ยส่งออกไปประเทศนู้นประเทศนี้ แล้วพี่ไทยเองเนี่ยก็ส่งออกสินค้าจนกระทั่งได้รับรางวัล PM Award เป็นรางวัลสูงสุดที่รัฐบาลเนี่ยได้มอบให้กับผู้ส่งออกสินค้าดีเด่น ซึ่งพี่ไทยเนี่ยได้รับรางวัลนี้มาจากพณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในปี 2013 ตอนนั้นที่ไทยรับรางวัล PM Award เนี่ยไทยอายุ 23 ปี ไทยเนี่ยได้รับในประเภท Best Business Rising Star ก็คือเป็นบริษัทที่มีอัตราการเติบโตการส่งออกได้อย่างรวดเร็วและสูงมาก ซึ่งไทยก็ได้รางวัลนี้มา ซึ่งรางวัลนี้มันก็เป็นตัวการันตีตัวหนึ่งแล้วว่าไทยเนี่ยมีประสบการณ์ในการส่งออกจริง และทำการส่งออกจริงๆนะครับมันเปรียบเสมือนกับเราไปหาปลาบ่อใหญ่อะมันก็จะได้ปลาเยอะแยะมากเลย สินค้าเดียวกันสามารถที่จะขยายให้กับกลุ่มคนทั้งโลกได้ รับเงินเป็นเงินดอลลาร์ ซึ่งมูลค่าตลาดมันใหญ่กว่าเยอะเทียบกันไม่ได้เลยกับแค่ในประเทศไทยอย่างเดียว และที่สำคัญเลยนะ ให้ความสำคัญกับการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ เพราะว่ามันเพิ่มดุลการค้าให้กับประเทศไทยเราอะได้นำเงินเข้ามาประเทศ สร้างรายได้ให้กับประเทศ มีเงินหมุนเวียนในประเทศเยอะมากขึ้น การที่เราส่งออกสินค้าไปต่างประเทศแล้วนำเงินเข้าประเทศเนี่ยมันคือการสร้างประเทศให้มีรากฐานที่มั่งคั่งมั่นคงอย่างยั่งยืนด้วย